โอ้แล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับโอ้ปากแปร
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่อง
ผมไม่ใส่แล้วนี่หวะ
ลุงพลป้าแตน family นะคะ
สวัสดีครับสู่ช่อง
เฮ้ย
ครับโอ้โหครับพี่ครับวันนี้ครับชิดขอมาพูดนะครับความในใจหน่อย
ไม่เพิ่งจะนอนนอนเพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นได้ยินข่าว
มีข่าวว่า
ได้ยินข่าวเรื่องไอ้อะไรนะ
เรื่องทอง
เรื่องทองเหรอ
เรื่องทองแล้วก็เรื่องเพลง
เรื่องทองเรื่องเพลงเพลงอะไรอ่ะ
เออว่า เรื่องเพลงค่าน้ำนมนี่แหละร้องผิดร้องถูกกัน
เอ้าแล้วหนักหัวพ่อมันเหรอ
เออแล้วไปแล้วป้าคือมีว่าป้าเนี่ยมีปัญญาซื้อทองให้กับ
ก็อันนี้มันวันเกิดตะพล วันเกิดตะพลเขาจะไหว้พ่อไหว้แม่เขามันก็เรื่องของเขา
เออ
แล้วมันหนักหัวพ่อหัวแม่ใคร
เออ
เออ ตะพลน่ะตะ เออก็วันเกิดตาพลร้อนผิดเหรอที่เขาจะกราบพ่อกราบแม่เขา
เออ
วันเกิดผมผมยังไปหาพ่อหาแม่ผมเลย
เออ
เออ และอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งนะ
เออ
เออ นะเงินซื้อให้ พ่อให้แม่ผัวเออซื้อทองให้พ่อให้แม่ผัวแต่ถามหน่อยทีถามหน่อยว่า
เออ
เขาซื้อให้พ่อให้แม่เขาแล้วมันไปไหน
เออ
เออ เพลงค่าน้ำนมไม่นึกถึงค่าน้ำนมพ่อแม่เหรอ
เออ
เออเวลาเขาจะไปหาพ่อหาแม่ล่ะ
เออ
เออพวกมึงก็ห่วงก็ห่วง แต่มึงพวกมึงไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงพ่อมึง
เปิดนี่แบบ
เออ
สะเทือน
เออทำให้พ่อหายพ่อน้อยใจ
เออ
เออ แล้วจะมาโอดควรเอาอะไร
เออ
โอ้
แต่พอแต่แม่เว้ย
เอา ก็พูดถึงเรื่องพ่อเรื่องแม่ไงเออ
มีแต่พอมีแต่แม่
ไม่ใช่อะไรหรอกก็นะ
อ่ะพูดไป
อยากจะนั่นหรอกก็อย่าดิ้นอย่าอิจฉาให้มันมากนักต่างคนเขาก็ต่างอยู่เขาไม่เคยถามหาเลย
เสียงเพลงใครวะ
ชอบอยากให้เขาถามหาจริงๆเอออยากให้คนถามหาอยากให้คนพูดถึง
ไอ้เปิดอะไร เออ
หิวแสง
ไม่แสงบอก
เออ
เออ
รีบหาเงิน
ไม่ได้ละ
รีบหาเงิน
เอาไว้อุทธรณ์เพราะมันบอกว่าเตรียมหลักฐานไว้อุทธรณ์แล้ว
เตรียมแล้วเหรอ
รู้แล้วไงมันรู้ชะตากรรมมันไง
อ๋อดูแล้วเหรอ
โชว์โง่ เออเออแล้วแบบคืออยากจะรู้ว่าคือเพลงไอ้ค่าน้ำนมเนี่ยทำไมครับ
อืม
ทำไมอ่ะ
เออ
เออจะร้องผิดร้องถูกแล้วมันมีปัญหาอะไร
อืม
ใครจะตายพวกแกจะตายไง
เออ
ฮะ
ตายแล้วเด็
จะตายเหรอ
เมีย
เออ
เออร้องผิดร้องถูกจะตายเหรอถ้าเราร้องตรงมันก็โดนไอ้ลิขสิทธิ์สิ
ลิขสิทธิ์เนาะ
เออ
โง่จริง
เออ
กูเลยร้องผิดเออ
แล้ว
กูเลยแกล้งร้องผิดเออไม่ใช่ว่าร้องไม่ถูกหรอกกลัวโดนลิขสิทธิ์ทำ
เออ
YouTube เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
เออ
ตายแล้ว
เพลง ค่าน้ำนมอ่ะมันมีลิขสิทธิ์นะ
แต่ แกไปแถวร้องผิดนะ
อะไรนะ
แกไปแถวเอาไปร้องร้องผิด
อ๋อ
ร้องว่าไงพี่
ฮะ
ร้องว่าไงครับ
โอ้ผิดเพี้ยนไปใหญ่เลยแอดหนึ่งลงมาเล่นเมื่อกี้นี่
มันน่าจะเนี่ยอย่าจับเลยอีนั่นน่ะ
อืมเนาะ
จะไปหัวซามอะไรมัน
อืม
ออกมาจากนรก
เหรอ
เออมันออกมาจากนร้กอีนั่นน่ะ
โอ ยตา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 ย
เออมันไม่มีพ่อไม่มีแม่
โอ้ยเลย
เออ มันออกมาจากนรก
โอ
เอ้
ย
อมันหนีนรกมาเกิด
แม่บอก
เออ
โอ้
เออ
ตายแล้ว
มนุษย์ไม่มีบุญวาสนาได้เป็นพ่อเป็นแม่มันหรอก
หมดคำที่ว่าวนะ
เออมันหนีนรกมาเกิดดูที่ดูหน้าดิฟันก็โอ้ยฟันก็ไม่แปรงหน้าก็ไม่ล้างผมกระเซาะกระเซิงรีบเอาคอนเทนต์เดี๋ยวมันก็เอาคอนเทนต์ผมไปเล่นอีก
โอ้ย เออ โอ้โหหมดคำที่ว่าวแล้ว แล้วไม่ถามหน่อยทิศผมถามผมสงสัยไอ้เรื่อง17คลิป17นาทีนี่มันมีจริงแล้วมันมีแล้วมันยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อย
<laughs> เอาถามมาถามมา คลิป17 นาทีอะไรวะ
คลิปวีคลิปสิแผ่นซีดีแผ่นซีดี
โอเป็นซีดี
อืมเมื่อกี้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ถ้ามีก็เอามาเปิด
อืม
ไม่ใช่ออกมาพูดหาเอาคอนเทนต์ ไหนบอกว่าขออนุญาตเรียบร้อยในการถ่ายคลิปหรืออัดคลิป
อืม อืม
เออเอามาเปิดเลย
เออ
หรือกลัวอะไรที่ปิดอะกลัวอะไร
อืม
ถ้ามันเป็นประโยชน์หรือมันไม่เป็นประโยชน์กับพวกคุณ
เออ
เออ นะ
อืม
หรือมันเสียผลประโยชน์ของใคร
อืม
ไม่ใช่บอกว่าขออนุญาตแล้วในการถ่ายคลิป
อืม
เออเอามาเปิดได้ครับถ้าขออนุญาตแล้วเอามาเปิดได้
อืม
ไม่ต้องมาอ้างหรอกไอ้ซีดงซีดีอ่ะมันไม่มีในศาลในชั้นศาล
อืม ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
อ้าวโถกูก็นึกว่าโอ้โห กูนึกว่ามีกูนั่งฟังมาต้องนานโถ
<laughs>
ไม่มีเหรอ
มันเป็นหลักฐานอะไรแล้ว
ตายแล้ว17ไอซีดีแผ่นซีดี17นาทีเนี่ยนะ
โอ้ยอันนั้นของเรามั้ง
เนาะ
7 นาทีของ
อื
ฝ่ายโจทก์ไอ้ฝ่ายจำเลยมั้ง
ม อืม
จำผิดหรือเปล่า
ดูมืด
เออ
ดูมืด
ดูไอ้มืดมันแอบถ่ายอีกแล้วอะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
ไอ้ช่องใหญ่ช่องใหญ่ช่องใหญ่
อ๋อ
ช่องลุงป้า
อะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
<laughs>
อ๋อไอแผ่นซีดีนี่มันไม่ได้อยู่ข้างในเหรอ เขาไม่ได้เอาไปเป็นพยานเลยเหรอ
ก็ มันไม่ใช่มันไม่มีใน วัตถุพยานหรือไม่มี
ไม่มีด้วย อ๋อ ตายกูก็หลงดีใจอ่ะก็นึกว่ามี
ในสำนวนนะในสำนวนไม่รู้นะแต่ว่าไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่เห็น
เหรอ อันนี้ถามหน่อยทราบไหมข้อมูลคดีดงคดีแดงอะไรที่เขาเล่นตอนนี้เรางงหมดแล้วงงคิดอธิบาย
อ๋อไอ้คดีแดงนี่เหรอ
เออแดงขาวดำเดิมเหลืองอะไรกูเหลืองเมื่อวานกูโดนไปหกเหลืองเมื่อวานนะคลิปหกเหลือง
คดีแดงคือเข้าใจเปล่า
ของผมเหลืองหนึ่ง
คดีแดง คือคดีที่เขา
อืม
ได้ทำการ พิจารณาคำตัดสินเรียบร้อยแล้วเลยจำหน่ายเป็นคดีแดง
อืม อืม
รอแค่คำแถลงการคำตัดสินแค่นั้นเอง คือศาลท่านพิจารณาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือความหมายของคดีแดงนะ
อืม อืม เออ
อืม
คือศาลพิจารณาไปแล้วรอแค่วันตัดสินที่นัดกันไว้
ใช่ครับ
นี่คือคำว่าคดีแดงที่ออกมานี่คือว่าเขาสรุปประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่า
คือตั้งแต่ไต่สวนสอบสวนก็คือศาลได้ลงมติแล้วได้ตัดสินเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม เออ อ๋อ
เออนี่แหละคือคดีแดงเขาก็จำหน่ายออกมาเป็นคดีแดงคืออันเนี้ยรอแค่วัน
เขาสามารถเอามาโพสต์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้นะ
ได้มันตาม
คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ผิดไหมอย่างนี้ผิดไหม
อันนี้มันผิดมารยาทนะครับผม
เหรอ
เออผิดมารยาทครับ
อ๋อไม่สามารถที่จะเอามาเผยแพร่ทางสาธารณะหรือว่าอะไรได้โพสต์เพิร์สอะไรอย่างนี้ไม่ได้
คือคนที่มีเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีอ่ะ
เออ
ไม่ควรครับไม่ควรทำ
ไม่ควร
เรื่องมารยาทและสันดานนะครับ
แบบนี้ทีไม่ชอบ
เออ อ๋อที่ไม่ชอบ
ผิดแล้ว9 ครั้ง10 ครั้งแบบนี้ทีไม่ชอบเลยนะ
อืมพะโวเพเวน้ำบ่อาบ
ทีบ่ชอบทีไม่เอาทีไม่ชอบ
อืม เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้เดี๋
โอ้ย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 
ยวคืนนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเดี๋ยว
กี่ทุ่มกี่ทุ่มกี่ทุ่มคืนนี้กี่ทุ่ม
กี่ทุ่มครับ
ประมาณ2 ทุ่มมาแหละ
อ้าวคืนนี้2 ทุ่มครับปลดเจอได้ช่องชิดปากแปร
เอออันนี้แค่
ตัวใครตัวมันนะครับตัวใครตัวมันนะครับทุกท่านนะครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม <laughs> อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มเพิ่งตื่นนอนมา
คืนนี้นะครับ
ก็ตื่นนอนมาอะไรนะข้าเป็นข้าน้ำนมไม่นึกถึงอะไรพ่อนึกถึงน้ำนมพ่อแม่ตัวเอง
เออ
เขาทำครับ
ทำไหม
พอเขาทำก็ห้ามเขา
เออ
เออกีดกันเขาห่วงห่วงพ่อกับแม่จริงๆ
เออ เฮ้ย
เออ
แดงโซดามะนาว
ทีนี้เราก็มาเรียกร้อง ที่เขาจะทำเรามาห่วง
เออ ไม่มี6 แถม 1เหรอวะ6 แก้วเนี้ย
เออ
ปิดร้านแล้วค่ะ
เออ
เนาะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกัน
แล้วไงต่อ เจอกัน2 ทุ่มนะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะครับทีครับคืนนี้ครับผมบอกเลยว่ามันแน่นอนครับเจอกับชิดปากแปรครับ
เดี๋ยวจะไลฟ์สดนอนให้ดู
ชิบหายแล้ว
นอนให้เขาดู
<laughs> นอนให้ FC ดู
กูเหนื่อยใจจริง
แก๊ง เดี๋ยวผมเข้าไปกด dislike ให้นะครับ
อ้าวฮะ
2 ทุ่มนะคืนนี้สัญญา2 ทุ่มใช่ไหม
2 ทุ่ม2 ทุ่ม
ทีครับนะ2 ทุ่มคืนนี้มันแน่นอนครับสะเทือนนะครับ
เปิดโปงแน่
เดี๋ยวห้ามตะพลไว้ด้วยนะห้ามมาขึ้นไลฟ์ชนกันนะ
ว่า กูก็กลัวอย่างเงี้ยแหละ
เออ
คืนนี้ครับรอติดตามชมนะครับเสียงเขียดเสียงเขียดป้าเสียงกบเสียงอึ่งนะครับชิดก็นั่งคุยกับ
อืม ใครจะเสียงดังกว่ากันระหว่างชิดปากแปร
นะครับ ครับ ไอ้ตีกันนะครับนะ
ไม่หรอกก็อย่างเมื่อคืนนี้เราก็ฟาดลุงพลไปแล้ว
จัดไป
อ่ะ โอ้ฟ้าลงพลแล้วนะครับนะปวดหื่น
<laughs> เมื่อคืนฟาดลุงพลไปแล้ว
นะโอเคครับพี่ครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกัน
ช่องชิดปากแปรนะครับนะอ้าวย่าชิมาช้าขาดอีก2 ทีมึงเคลียร์ให้แกหน่อยมึงเอาคลิปนี้ก็มานี่ครับสวัสดีครับ
<laughs>